สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอธิบดีกรมป่าไม้เผยไม้ที่บ้านลุงพลเป็นไม้หวงห้ามสั่งเจ้าหน้าที่แจ้งความแล้วกรณีนายไชย์พล วิภาหรือลุงพลนำไม้ที่ระบุไหลมาตามน้ำป่าเป็นไม้ตะเคียนแม่โสระพีพร้อมทางตั้งศาลมีชาวบ้านมากราบไหว้และมีการรับบริจาคเงินโดยมีการไปร้องเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ให้เข้ามาตรวจสอบนั้นเมื่อวันที่ 19 มกราคมนายอดิศร นุชดำรงอธิบดีกรมป่าไม้กล่าวว่าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารได้เข้าไปตรวจสอบหลังได้รับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวที่บ้านของลุงพลแล้วซึ่งวันนี้ได้รับรายงานว่าเป็นไม้มะค่าแต้ซึ่งเป็นไม้หวงห้ามประเภทกเช่นเดียวกันอีกทั้งยังได้รับรายงานอีกว่าลุงพลรับสารภาพว่านำไม้ดังกล่าวมาจากลำน้ำที่ไหลมาติดแถวบริเวณบ้านจึงนำมาไว้ที่บ้านแต่ชาวบ้านคิดไปเองว่าเป็นไม้ตะเคียนและลุงพลยังอ้างอีกว่าไม่ได้ชักชวนให้ชาวบ้านมากราบไหว้แต่ชาวบ้านนำธูปเทียนมากราบไหว้กันเองนายอดิศรกล่าวต่อว่าทั้งนี้การครอบครองไม้มะค่าแต้ซึ่งเป็นไม้หวงห้ามประเภทกจึงถือว่ามีความผิดโดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้เข้าแจ้งความในข้อหามีไม้หวงห้ามไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ